นักท่องเที่ยวที่มาปีนหน้าผาเนี่ย พูดตรงๆว่าสร้างรายได้กับครอบครัวเรา พอสมควร
ธุรกิจส่วนใหญ่ในแม่ออนเนี้ยค่ะเขาก็มาจากนักปีนเขาส่วนใหญ่เลยอะค่ะ อย่างร้านอาหารนะคะเนาะธุรกิจ ที่พักเนี้ยค่ะเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาปีนผา
ตอนที่หน้าผาปิดก็เงียบเงียบเงียบมากค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลย
ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาตรงนี้มันก็ขาดรายได้ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพ่วงกันหมดมันก็ชะงักไปอะค่ะ
ช่วงที่ปิดนะครับผมก็รู้สึกเสียใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมที่เราแบบ ทำประจำเงี้ยครับผมแล้วก็เราก็แบบว่า ไม่ได้ทำเงี้ยครับผม
จากหน้าผาปิดนี่ลูกค้าก็หายไปเป็น 80% นะเจ้า
จากที่เปิ้นอยากจะมาแอ่วที่หน้าผาแล้วก็ไปต่อที่อื่นเปิ้นก็ยกเลิกไป เพราะว่าเปิ้นอาจจะมาแล้วมันบ่ครบ ที่ว่าเปิ้นอยากมาเปิ้นก็เลยบ่มานะเจ้า
ให้เวลาเขาค่อยๆพัฒนาแล้วมีแผนการพัฒนาที่ดีเนี่ยค่ะ ที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ดีมากๆ มันมีที่บอกว่ามีความเอกลักษณ์ของความเป็นท้องถิ่นเป็นชุมชนที่ต่างชาติเนี่ยมาแล้วชอบ
It feels really like warm and welcoming compared to other places which are more touristy maybe. I feel like welcomed into the community. People are pulling, not just or not trying to sell things on us. Like on the market, I felt like we got so many tastes and they were just happy and welcoming.
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอนักท่องเที่ยวที่มาพักนะคะเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยคือจุดดึงดูดของแม่ออนเลยอะค่ะที่สามารถนำนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ถามนักท่องเที่ยวที่มาปีนผาเขาบอกว่าสวยงาม เขาไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะกลับมาอีกอะค่ะ มีแต่ทุกคนพูดแบบนี้ค่ะ พูดแบบนี้ทุกคนเลยที่มาพักอะค่ะ เขาชอบที่นี่มากแล้วก็มันพ่วงกันที่ว่ามีท่องเที่ยวหลายรวมอะมันได้ 3 in 1 อย่างเงี้ยค่ะ มันได้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
Oh, I would love to come back here.
Coming back here would be great.
I think if we came back here, we'd spend more time in Chiang Mai, to be honest.
เขาจะจับจ่ายคลุกคลีกับชาวบ้านครับเขาจะอยู่กับชาวบ้าน มันต่างกันนักท่องเที่ยวที่มาพักคืนเดียวเขา มาช่วงแป๊บเดียวเขาก็ไปละครับ คือนักท่องเที่ยวปีนหน้าผานี่จะใช้เวลาหลายวัน
คือลักษณะของคนที่ปีนผาเนี่ยค่ะเขามาปีนบางครั้งอ่ะหลาย ๆ ครั้งเขาไม่ได้แค่ว่ามาเพื่อจะปีนแล้วปีน <laughs> แต่ว่าบางทีการได้ปีนเนี่ยของแถมที่เขาได้กลับไปเนี่ยค่ะคือได้รู้จักชุมชนได้มาคลุกคลีกับชาวบ้านอย่างเงี้ยมันทำให้มันได้ประสบการณ์อย่างอื่น ๆ เข้าไปด้วยแล้วเชียงใหม่เนี่ยค่ะเป็นที่ที่ นักท่องเที่ยวอะ แบบเป็นที่รู้จักอยู่แล้วทั่วโลกอยู่แล้ว พอหลายๆคนบอกว่าเอ้ยที่เชียงใหม่มีปีนผาด้วยเหรอพอตอนนั้นอะปิดไปหลายคนก็เสียใจ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วพอบอกว่ากลับมาเปิดใหม่เนี่ยคนตื่นเต้นมากเลยนะที่ผ่านมาคนก็จะแบบต้องไปไล่เลกันอย่างเดียวใช่ไหมบินมาไทยตอนนี้คนก็บอกเฮ้ยเชียงใหม่เปิดแล้วอะอยากกลับมาเพราะว่าหลายคนมาเที่ยวเชียงใหม่อยู่แล้วพอบอกว่าผากลับมาเปิดอะหลายคนวางแผนเพื่อจะกลับมาเชียงใหม่เพื่อมาปีนเลยแหละ
ตอนมันเปิดเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ destination อะของคนหลายๆคนที่เขาอยากมาปีน แล้วถ้าพูดเลยว่าตอนนี้คือกีฬาปีนหน้าผาคือกำลังแบบอยู่ในขาขึ้นเนี่ย มีแต่คนให้ความสนใจ แล้วใครๆก็อยากมาลองปีนไงถ้ามีคนมาปีนเยอะๆแน่นอนมันก็ต้องมีการกระจายรายได้เกิดขึ้นอยู่แล้วมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่นี้